สวัสดีทุกคนนะครับแล้วสู่เกม Fate Grand Order ในเซิร์ฟญี่ปุ่นฉลองครบรอบ แปด ปีของเกม Fate Grand Order นะครับ เกมที่ พวกคุณรักและพวกคุณเกลียดนะครับ และเกมเกลือๆด้วยนะครับ ก็เอาจริงปะคือผมไม่รู้ว่าผมจะเริ่มจากตรงไหนก่อนละกันนะครับ แต่ว่าเออผมเพิ่งไปดูไลฟ์ครบรอบแปดปีมานะครับ
海の日
ผมตอนแรกผมก็นึกว่าผมจะไฮนะแต่มันก็แบบ
というと、日本では祝日としての認識が強いとのことですが、
สำหรับผมผมเฉยๆมากเลยอ่ะ ผมว่าผมว่าปี
海外ではお祭りの日
ปีตอนปีที่แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าผมไฮกว่านั้นนะ
とされることが多いようですね。
แต่ปีนี้แบบอะไรมันมันเงียบๆอ่ะผมตอนแรกผมก็นึกว่าตัวของยูโอก้ามาเรียจะมานะครับ
中には釣り大会や水族館ツアーが開催される国もあるそうですよ。
แต่ว่า ตัวของยูโอก้ามาเรียก็ ไม่มาว่ะผมโอ้ยตอนแรกอ่ะถ้าถ้าถ้ายูโอก้ามาเรียมา ผมก็ตั้งใจว่าผมแบบจะเปิดเลยนะ
優れたマスターには
เอ๊ะทำไมเกมกูค้างวะ
幸運がつい、
ผมขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะว่า
慣れた頃には。
เรามีเท่าไหร่เราจะเปิดตัวของ Tonelico ให้หมดเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวก็น่าจะเก็บยาวๆนะครับ รอช่วงของซัมเมอร์นะครับผม อันนี้เป็นตู้การันตี สามสิบ เพชรนะครับ ซึ่งผมอ่ะผมโคตรอยากเปิดเลยนะเว้ย แต่แบบ แต่แม่งมีไม่ถึงอ่ะ ตู้นี้นะ ถ้าผมเล็งๆไว้นี่ เดี๋ยวผมผมกะว่าถ้าผม กะว่าแบบเออถ้าตอนที่ตู้มันยังไม่ไปแล้วผมเติมได้พอดีอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดตู้นี้กันแยกนะครับ เป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับเราจะมาเปิดตู้การันตีเพชร สิบห้า เม็ดกันนะครับ ซึ่งซึ่งผมแปลกใจเหมือนกันนะว่าแบบมันไม่เอาพวกตัวเก่าๆมา มันเอาพวกพวกหลังลอตเบลห้ามาหมดเลยอ่ะ พวกเอ่อ อิบุกิ โดมังอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีตัวเก่าๆอย่างเช่นอาบี้ว่ายน้ำบ้างนะครับ ที่มาในปีนั้นเหมือนกันนะครับ อืม จริงๆมันก็มีตัวเก่าๆแซมๆมาอยู่แหละนะครับ แต่ว่า เราจะพูดกันไปทีละตู้เลยแล้วกันนะว่าตู้ไหนที่เราจะเปิดกันในวันนี้นะครับสำหรับตู้นี้นะครับตู้นี้ผมมองว่าผมข้ามได้นะ เพราะว่ามีตัวเดียวในตู้นี้ครับที่ผมอยากได้คือตัวของฮิเมโกะตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนตู้นี้ผมอยากได้ตัวของไทระกับแวนโกะนะครับ ซึ่งตัวของอิบุกิผมมีแล้วนะครับ ส่วนโดมังนี่ผมไม่จริงๆอ่ะตู้เนี้ยผมอยากเปิดมากเลยนะ ผมอยากได้ไทระผมอยากได้ไทระสุดๆเลยอ่ะ แต่ปีเนี้ยแปดปีอ่ะแม่งมีไทระตู้รีรันอยู่อ่ะ แล้วผมจะ ผม ใจจริงอ่ะ ผมก็อยากได้ตัวครบรอบแปดปีนะ ใจหนึ่งผมก็อยากได้ไทระนะครับ ส่วนตู้นี้ข้ามนะครับ คาเลนมีแล้ว มอร์แกนมีแล้ว เอ่อ เมลูซีนมีแล้ว ตู้นี้ก็เป็นตู้ที่อยากเปิดเช่นกันนะครับ แต่ประเด็นคือผมมีเอ่อโอคิตะอัลเตอร์ซัมเมอร์แล้ว แต่ตู้เนี้ยอยากได้กามะกับโมวิชนะ เพราะว่าโมวิชผม เออขาดผมยังขาดซับแดงอยู่นะครับ ส่วนกามะนี่ ผม อยากได้เพราะว่าอวยส่วนตัวนะผมอยากได้น้องแกร่างแอสซินตู้นี้ไม่มีสักตัวนะครับแต่ถ้าตู้นี้นะถ้าแบบถ้าแบบไม่อยากได้จริงๆเลยนะผมไม่อยากได้โมะมืดว่ะเพราะโมะมืดผมยังไงไม่รู้ว่าผมไม่ค่อยชอบ art น้องแกเท่าไหร่อ่ะผมชอบ art ตอนแกใส่แบบชุดธีมกิโมโนญี่ปุ่นอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ ส่วนตู้นี้ ไม่มีสักตัวนะครับ ไอ้ตู้เนี่ยเป็นตู้ที่เกรงเกรงไว้ก่อนนะครับกับตู้นี้ตู้นี้ก็เกรงไว้ก่อนเช่นกันนะครับฝากไว้ฝากไว้ตู้นี้ ตอนผมดูไลฟ์อ่ะแล้วผมแม่งไอ้เหี้ยตู้เนี่ยกูเล็งตู้นี้ไว้เลยแม่งมีอิบุกิเพราะผมอยากได้อิบุกิซัมเมอร์ปีที่แล้วเปิดไปแล้วมันมันไม่ได้ไงครับเออมันก็เลยแบบ เชี่ยอิบุกิอ่ะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเอาสกาดี้ว่ายน้ำ เอ็น พี สอง มาทำอะไรอ่ะเพราะผม ผมก็มีซับซับเขียวซับแดงแต่ถามว่าได้มามันก็ดีไหมแต่ผมก็ไม่รู้ว่า เอ็น พี สอง ผม เอามาทำไมอ่ะเพราะผม ส่วนหนึ่งผมอยากได้ตัวใหม่ๆนะครับอย่างอันเควดอย่างเงี้ยอันเควดนี่ผมก็มีแล้วตัวหนึ่งอ่ะผมจะเอามาไม่รู้ทำไมนะเพราะผมเน้นสะสมตัวละครมากกว่านะครับอย่างตู้นี้นะครับก็เป็นหนึ่งในตู้ที่ ผมเกรงไว้เหมือนกันนะตู้นี้ผม ผมว่าอยากได้ตัวของกูคาน เอ็น พี สาม นะครับ แต่ผมก็ไม่อยากได้เออน้องน้องแกชื่ออะไรนะบะบาติมัสหรือบาติมอ บิโตมัสเออบิโตมัส เอ็น พี สอง นะครับอืมแต่ตู้เนี้ยผมอยากได้น้องเอ่อฮูเหยียนจั่วนะครับน้องแอสซินแห่งเขาเหรียญซานนี้มากกว่านะครับอืมส่วนส่วนยายผมก็ไม่ผมเฉยๆนะตู้เนี้ย เอ้ยไม่สิส่วนยายนี่ผมเฉยๆนะครับ แล้วตู้ถัดไปนะครับตู้นี้ก็เป็นหนึ่งในตู้ที่ผมแม่งไอ้เหี้ยหน้าโดนชี้หายเลยนะครับเพราะว่าเทียแมทก็ไม่ได้โป๊บโจรก็ไม่ได้ไอ ไอเมดูซ่าเซเบอร์นี่ผมไม่เปิดอยู่แล้วนะครับตอนนั้นอ่ะเออส่วน ทูรุคานี่ผม ถ้าผม ถ้าผมเปิดไม่ได้ตอนนั้นอ่ะผมจะเอาตู้นี้ผมจะผมจะเอาตู้นี้แบบไม่ลังเลเลยนะเพราะว่าตู้นี้มัน มันหญิงล้วนอ่ะแล้วมันเป็นแล้วมันมีเทียแมทอ่ะกับมีโป๊บโจรอ่ะผมผมรอเสี่ยงดวงโป๊บโจรกับเทียแมทก็ได้อ่ะเออส่วนทุรุคากับเซเบอร์นี่ก็ถือว่าแบบ ตอบแทนนิดหน่อยอะไรอย่างงี้นะครับตู้นี้ไอ้เหี้ยตู้เนี้ยถ้าผมไม่มีมุรามาสะนะ โดนเพราะมันมีไทระ โดมังโดมังนี่ถือว่าของปลอบใจนะครับเออแต่ตู้นี้ผมมีมุรามาสะไปแล้วเพราะฉะนั้นข้ามนะครับตู้นี้มีชาเลอมานแล้ว ที่เหลือไม่มีตู้นี้ผม ผมอยากได้โอเบรอนนะแต่ว่า แต่พูดไงอ่ะโอเบรอนผมผมไม่อยากไปเสี่ยงกับ พวกพวกเนี้ยอย่างคอนแจนตินนี่ผมโอเคนะ เอออย่างชาอย่างเอ่อโมริอาตี้นี่ผมเฉยๆผมชอบ art สุดท้ายมากที่นั่งบัลลังก์อ่ะเออผมชอบท่าไม้ตายนะครับตู้นี้ ตู้นี้นี่เออผมก็ไปปรึกษาเพื่อนมาอยู่เหมือนกันนะเพื่อนบอก ตู้นี้แหละนะครับเพราะว่าตู้นี้มันตู้เนี้ยถ้าเป็นตัวผมนะผมอยากได้ตัวของเอ่อเทสคาโลเทสคาริโพกานะครับผมอยากได้พี่เทส ส่วนที่เหลือผมเฉยๆว่ะอย่างอย่างตัวของอะไรนะเออรัสปูตินอย่างเงี้ยผมก็ได้มาก็ดีนะครับอย่างเออพี่ทาคาซึกิหรือทาคาซึงินี่แหละนะครับผม ผมข้ามได้นะครับเออ ตัวนี้ตัวนี้เราเปิดแน่นอนนะครับเราเปิดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเออ แต่เราจะมาแตกกันตู้การันตีก่อนแล้วกันนะครับตู้ที่ผมเล็งๆไว้ที่แบบ ถ้าถ้าคุณอยากลุ้นเลยนะถ้าคุณอยากลุ้นกับผมนะมีตู้นี้ ตู้นี้ ตู้นี้ เอ่อตู้นี้กูจะนับไหมวะไอไอไอตู้ที่ผมชี้มาตะกี้อะคือผมไม่มีสักตัวในตู้เลยนะ แต่ใจผมอะอยากแม่งอยากแตกตู้นี้ว่ะ เอาไงดีอะผมลังเลนะเหมือนกันนะแบบ แต่ถ้าตู้เนี้ยคือเสี่ยงดวงเลยนะระหว่างบักคินบาเกสอย่างเงี้ยเอ้ยบาเซตอย่างเงี้ยบาเซตนี่ผมอยากได้นะบักคินผมก็อยากได้ส่วนสองสองคนข้างหลังนี่ผม ไม่วะ เออตู้เนี้ยแม่งเสี่ยงเสี่ยงชิหายเลยนะผมบอกเลยถ้าถ้าหันมาปุ๊บแล้วเป็นแล้วเป็นอะไรนะเป็นเบอร์เซอร์เกอร์อย่างเงี้ย happy เลยนะคุณแต่อย่าออกสีดาวมาแล้วกัน ถ้าเอา peak ๆเลยนะผมมองว่า อันเนี้ย peak สุดนะครับ ลุ้นเลยเนี่ยสองต่อสองไม่สิเออสองต่อสองไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมฟังเสียงก่อนผม ขอขอสองตัวเถอะ สองตัวเถอะ เบอร์เซอร์เกอร์เถอะ ขอร้องเถอะ อันนี้ผมจะไม่ skip นะครับ อาจจะอาจจะรีลานิดนึงนะครับแต่ว่ามันลุ้นน่ะ ถ้าเป็นอิบุกิผมก็คุ้มอ่ะแต่ถ้าไม่ใช่ผมก็ ไอ้ เอ้าไอ้เหี้ย กูกูก็นึกว่าไอ้อันนั้นน่ะก็นึกว่าเมอร์ลินหญิงไอ้สัตว์ โอ้ยเฮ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 ้ยมาแล้ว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  มูนแคนเซอร์ อันเควส ไม่ เสี่ยงเลยไหมล่ะ อันเควส เอ็น พี สอง อืม โอ้ยเหี้ยผมตรงนี้ผมไปเปิดตู้ไอ้อะไรนะอันนั้นดีกว่าตู้ของโม โมมืดอะ โอ้ อย่างนี้ผมต้องได้ Tonelico แล้วป่ะ ไป กูไม่น่าวัดดวงเลยอะผมน่าจะไปเสี่ยงกับตู้ใหม่ๆมากกว่า skip ไปนะครับ อืม โอเค ทอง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  มาเป้า มาเป้า แคสเตอร์ แคสเตอร์ ใครวะ โอ้ มีแล้วอ่ะ มีแล้วอ่ะ <laughs> กู ได้อีกแล้ว ไอ้เหี้ยตอน เอ็น เอ ผมก็ได้ ตอน เอ็น เอ ผมก็ได้โอเวอร์ลอดโคตรเร็วเลยอ่ะ ฟังเสียง ฟังเสียงก่อน
こんにちは。あなたが私の召喚者ですね。私は Tonelico。雨の国の魔女、Tonelico。植物系の魔術は苦手ですが、敵を倒す魔術、争いに備える魔術、障害を破壊する魔術には自信があります。城の外の世界は不慣れですが、どうかよろしくお願いしますね。
Happy เอ้ยไม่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 จริงมันไม่ได้ happy ขนาดนั้นนะครับ ถ้าพูดตามตรงนะ เพราะว่า ผม ผมได้ Unquest เอ็นพี
レオナ ルド・ダ・ヴィンチの強化ラボね。
สองไว้เชี่ย ลุงนี้ผมไปเสี่ยงเอาคูคาน เอ็น พี สอง ดีกว่า แต่ได้ Unquest มาก็ถือว่า ส่วนตัวเฉยๆนะครับ เออ ส่วนตัวไม่ได้อะไรกับ Unquest อะ มา เอาไป โอ้ เท่ากับว่าผมมี เอ็น พี สอง อยู่สามตัว มีตัวของอิริยา คูคาน อันเควดอ่า มันจะว่าไงดีล่ะ มันจะ คือมัน มันเหมือนมันจะเสียใจตอนตู้การันตีนะ แต่ตู้ แต่ตู้อันเนี้ย ตู้ของครบรอบแปดปีอะ แม่งผม <laughs> ไอเชี่ยได้โคตรเร็วเลยอ่ะ แล้วผม ผมยังไม่รู้ skill ของอันนี้เลยอ่ะ ตัวของ เอ่อ Tonelico เลยนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้าง
いらっしゃいマスター君。
แต่ถ้าเป็นซีอีในตู้นี้นะครับ
カタログはこっちだよ。
มัน ถ้าผมจำไม่ผิดมันแจกสองใบหรือใบหนึ่งนี่แหละนะครับแต่ว่า
退屈がてらおすすめアイテムを紹介していい？
ผม ผมจะไม่ทรยศจิตใจผมเด็ดขาดนะ ผมดูนะครับว่า เอ่อ ตอนแรกใจผมโลเลนิดนึงนะครับ ว่าจะเอา เอ่อ พี่สาวพนักงานออฟฟิศคนนี้นะครับ แต่ว่า หัวใจของผมนะครับ มันสั่งมาว่า ยังไง เมียหลวงก็คือเมียหลวงวะ แลกไหม นี่แหละนะครับ สกาฮะนี่แหละนะครับ ผมเล็งไว้ ผมเล็งไว้แล้วล่ะ อ้าว กูก็นึกว่ามันจะเปิด ซี อี มาให้ดู นี่ ตัวของสกาฮะ แหม สวยจริงๆแบบหืม ถ้าถามว่าผมอวยใครที่สุดเกมนี้นะ มีสองคนคือเมฟกับสกาฮะนะครับ เออ ถ้าเอาตรงๆเลยนะ ไป ไหนๆคลิปมันสั้นไปนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ ไอ ดี รองกันเลยดีกว่านะครับ ไอ ดี รองผมจะเปิด Tonelico นะครับ เอ่อ ไอ ดี รองนี่น่าจะไม่ได้เติมนะ เพราะว่างบน่าจะหมด จริงๆ ตอนแรกกะจะเติม ไอ ดี รองแหละ ถ้าไม่มัน ถ้าติดตรงที่ว่ามันไม่มีตู้ สามสิบ เมตรนะครับ แต่ผมกะจะเติม ไอ ดี รองด้วยนะครับ ตอนแรกผมกะจะมาไลน์นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ไอ ดี รองแล้วกันนะครับ เอาละครับเรา มากันที่ ไอ ดี รองนะครับ ไอ ดี รองนี่ผมจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ผมจะกด skip ยาวๆเลยนะ เพราะว่า เออเวลาจะได้เวลาเราจะได้กระชับนะครับ ไอ ดี รองนี่ตู้การันตีนี่ไม่ต้องไปถามถึงนะครับ ไม่ได้เปิดนะ เพราะ ไอ ดี รองนี่ ไอ ดี รองญี่ปุ่นอ่ะ แม่งโชคดีกว่า ไอ ดี รองเซิร์ฟ เอ้ย โชคดีกว่า ไอ ดี รอง ไอ ดี ไอ ดี รองเซิร์ฟญี่ปุ่นอ่ะ โชคดีกว่า ไอ ดี หลักเซิร์ฟญี่ปุ่นผมอีกนะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวคุณดู คุณดูคุณดู ไรเดอร์ใช่ปะ skip ไป อ่ะอ่ะอ่ะอย่างนี้เซิร์ฟอะ ต่อต่อต่อ มา อาจจะ easy เป้าวงทองเป้า ซี เฮ้ย เฮ้ย มึงรู้ตัวปะมึงเป็น ไอ ดี ที่แบบ เปิดทีไรแม่งออกเลยนะ ถ้าอยากอยากได้ ตู้ไหนอะ อ่ะ ซี อี สี่ดาว เออผมเพิ่งสังเกตแบบว่า ซี อี ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกแบบลอสเบลอ่ะ กินไปสามใบแล้วอ่ะ มานะครับร้อย ร้อยร้อยเท่าไหร่วะร้อยแปดสิบร้อยห้าสิบเมตรนี้หายไปอย่างรวดเร็วเลยอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะทองอย่างนี้ ผมบอกแล้ว ใช่เป้า แคสเตอร์ Tonelico โอ้ย กูบอกแล้ว <coughs> ขออภัยนะครับ ขออภัย ผมบอกแล้ว มันตึงได้ สั้นเลยอ่ะ แต่ ไอ ดี รองนี่ก็เสีย ก็พูดตามตรงนะว่าเสียเยอะไปกว่า กว่า ไอ ดี หลักอยู่นะครับ อืม ก็ไม่น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ ไป ได้มาง่ายขนาดนี้
こんにちは。あなたが私の召喚者
แต่ผม แต่ผมชอบชุดของ
ですね。
เอ่อ Tonelico ชุดนี้นะ มันดูแบบ
私はトネリコ。
มันดูฮอกวอตส์อ่ะ มันดูแบบ
雨の国の魔女、
ฉัน ฉันจบมาจากโรงเรียนเวทมนต์
トネリコ。
ฉันพร้อมจะเป็นราชาเวทมนต์ผู้ยิ่งใหญ่เอ้ย
植物系の魔術は苦手ですが、
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้คำพูดคำพูดมันเหมาะอย่างนี้มากเลยนะ
敵を倒す魔術、
มัน
争いに備える魔術、
แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าชุดนี้สวยมากนะครับเออ
障害を破壊する魔術には自信があります。
แต่ผมยังไม่รู้ความสามารถน้องแกเลยอ่ะ คือแบบเซิร์ฟเปิดได้
城の外の世界は不慣れですが、
เอ้ยสิ ตู้มาได้ครึ่งชั่วโมงปุ๊บผมก็
どうかよろしくお願いしますね。
มาอัดเลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไปนั่งเลือกตู้การันตีอยู่นะครับ ส่วนตู้การันตีนี่ผมถามว่าผมเสียใจไหม ถ้าผมได้ว่ายน้ำครบชุดอ่ะ ผมก็ไม่เสียใจนะ เชื่อมึงมึงพูดหล่อเลยวะ เออ ส่วน ซี อี อ่ะ
何か物入りかな？
ของเซิร์ฟนี้ผม ผมลังเลอยู่นะว่าผมจะเอาใครไอ้น้อง
<laughs> ではどうぞこちらへ。
ไอ้น้องนี่ก็สวยอ่ะ มันแบบมันไม่ได้มันสวยแบบน่ารักน่ารักอ่ะส่วน
楽しいものから怖いものまでお望みのものを紹介しよう。
ส่วนโป๊ปโจรนี่ก็แบบ อ่า เหมือน เหมือนแบบมันเดินขบวนพาเหรดอย่างเงี้ย แต่จริงๆ อันนี้เป็นธีมไทยนะครับ เออ ผมชอบนะ ผมชอบโป๊ป โป๊ปโจรภาพนี้มากเลย มันดูแบบ เรามาแบบ มา เออเขาเรียกว่าไง สนุกตามเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้า ไอ ดี เนี่ย จริงๆผมอยากได้อิบุกิว่ายน้ำนะเว้ย แม่ง สวยสวยนะครับ เออ อาบี้ อาบี้นี่ผมแบบ น่ารักอ่ะ น่ารักแบบ แบบยังไงอ่ะ เหมือน อารมณ์เหมือนพาน้องสาวไปเดินงานอย่างเงี้ย เออนะครับ หืม แต่ถ้าเป็น ไอ ดี นี้นะ โอ้ ไอ ดี นี้มัน มันมีใครวะ เดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนนะครับ อ๋อ ผมนึกว่า ไอ ดี นี้ผมมีอันเนี้ย ผมนึกว่า ไอ ดี นี้ผมมีตัวของ เออ อิบุกิซะอีกนะครับ เออ เลือกใครดีอะ ระหว่างไอตัวของ ตัวของ เอ่อ เทียแมทกับ เอเรชิกาว แล้วก็ มันมีใครอีกนะ แต่ แต่ผมเห็นละ ตะกี้ผมเล็งไว้ละว่าผมจะเลือกใครนะครับ อุ้ย แต่ แต่เอเล
<laughs> では
เอเลสวยมากเลยอ่ะ
どうぞこちらへ。楽しいものから怖いものまでお望みのものを紹介しよう。
เออ อืม อิบุกินี่ก็แบบพี่สาวพนักงานออฟฟิศอะไรอย่างนี้เลย แล้วแบบ โอ้โห ทำไมมันไม่แจกให้ครบทุกใบไปเลยว่ามันจะให้เลือกทำไม อืม แต่ละใบก็สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ถ้าเป็นผมนะ เฮ้ย โอ้ มันกล้าวใจเหลือเกิน ถ้าเป็นผมอะ ผมจะไม่ลังเลเลย ตั้งแต่ผมแรกพบเห็นนะครับ ผมจะไม่ลังเลนะครับ นี่แบบ แบบพี่สาวพนักงานออฟฟิศแบบ ไอ้นะ รุ่นน้องเย็นนี้ ไปสิไปสิ รุ่นน้องเย็นนี้ไปดื่มกันไหม เดี๋ยวพี่เลี้ยง อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยแบบ แหม กูไม่น่าไปเสี่ยงเอาอิบุกิว่ายน้ำเลยเฮียแม่ง ซวยเลยอ่ะ ผมก็ไม่นึกว่าอันอันเควสจะออกอ่ะลุงนี้ผมไปเสี่ยงเอาคูคานดีกว่า แต่ว่าถ้าตู้นี้นะถ้าผมเสียใจที่สุดที่ผมไม่ได้เปิดนะ น่าจะเป็นเอ่อตัวของแช็คเดอโมเรนะครับ เออตู้นั้นอ่ะ เป็นตู้ที่ผมแบบปักปักใจเลยว่าแบบแม่งจะเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวไว้เราไปเจอกันตอนตู้ การันตี สามสิบ เม็ดเพชรเติมนะครับ เออถ้าผมคำนวณดูแล้วประมาณพันหนึ่งอะ ประมาณไม่เกิน ไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยอะหรือ แต่ถ้าพูดตามตรงนะ ไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย อะ เป็นตู้ที่คุณสามารถเลือกตัวอะไรก็ได้นะ ผมไปดูมาละ ทั้งตัว Story Lock ตัวไม่ limit อย่างเงี้ย เพราะเพราะผมจำได้ว่าไอ้คลาสแลนเซอร์อ่ะมันมี เอ็น คี ดู ด้วยเพราะเพราะ เอ็น คี ดู เอ็น คี ดู อ่ะมันไม่ limit ใช่ปะแล้วมันแล้วอย่างไรเดอร์มันก็เลือกตัวของเออเด็ก เด็กได้ด้วยนะครับ เออ ผมไปดูมาละ มันเลือกได้ทั้งตัวไม่ limit ตัว Story Lock ตัว limit อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับ เออ เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันในคลิปแยกนะ เพราะคลิปแยกคลิปนั้นน่าจะยาวนะครับ ดูทรงแล้วน่าจะยาว พอสมควรเลยนะครับ อืม เดี๋ยว อ่า โอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมแล้วสำหรับคลิปฉลองครบรอบ แปด ปีของ Fate Grand Order ในการเปิดตัวละครครบรอบ แปด ปี ผมถือว่าผม happy นะ แต่ผมอาจจะเซ็งๆกับตู้การันตีนิดหน่อยนะ เพราะว่าผม ได้ซ้ำว่ะ จริงๆ จริงๆมันผิดที่ผมด้วยแหละนะครับ ที่ผมไม่เลือกไม่เลือกไอ้ตู้ตู้ของแจ็คเดอโมเรอ่ะ จริงๆตู้นั้นผมแม่งจะเปิดแล้วล่ะนะ แต่ผม โค้งสุดท้ายอ่ะแม่งลังเลไงก็เลยมาเปิดตู้ของอันเควดนะครับ เออ แต่ผมก็ได้ ได้อะไรนะ Tonelico มาในสามสิบ สามสิบหรือยี่หรือหกสิบวะ นะผมก็ผมผมก็ถือว่าแบบปลอบใจอ่ะ ผมก็ดีใจนะ แล้วประเด็นคือ ไอ ดี รองผมก็ได้ด้วยไงนะ ผมก็ไม่ได้อะไรอ่ะ ผมก็เลยกลายเป็นว่าผมเฉยๆเลยอ่ะ ผมก็เลยกลายเป็นว่าอารมณ์ผมกลางๆเลยนะ ถือว่าดีนะครับ ถือว่าโอเค แล้วไว้เรามาเจอกันใหม่ในตู้ Fate Grand Order ในตู้การันตี สามสิบ เม็ดหลังจากนั้นเราจะไปเจอกันอีกทีตอนตู้ซัมเมอร์นะผมโอ้ผมว่าซัมเมอร์นี่ผมเลงไว้ละ ผมอยากได้สี่ดาวมาก ผม ผมเตรียมแตกกับซัมเมอร์ผมบอกเลยนะครับ เออ เดี๋ยวผมไปเคลียร์เนื้อเรื่องโอเดียมคอบทหนึ่งด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนกันด้วยนะครับที่รับชม ใครเปิดได้ตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ใครกี่ roll ออกก็ คอมเมนต์ได้นะ ผมก็อยากได้เห็นอ่ะ ก็ เอ่อ ไอ ดี หลักก็ไม่ถึงหกสิบใช่ปะ ไอ ดี รองนี่ก็อาจจะล่อไว้สักเอ่อ ร้อยยี่สิบเก้าสิบเมตรอะไรประมาณนี้นะผม จริงผมจำไม่ได้นะผมเปิดไปเท่าไหร่นะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่รับชม ใครได้ตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์นะสำหรับใครที่ จะเปิดตู้การันตี หรือเปิดตู้ตัวละครครบรอบ แปด ปีนะครับก็ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับขอให้เปิดได้ตัวที่อยากได้กันนะครับแล้วไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนกันด้วยนะครับที่รับชมบ๊ายบายครับผมขอให้โชคดีกับการเปิดกาชานะครับขอให้ได้ตัวที่อยากได้ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับบ๊ายบายครับฮู้
ホールアバロン。我が記憶の底より湧き出。原初の中、最果ての極東。サマーフール・ドズマル。